ไปแล้ว พร้อมเดียวพร้อมเดียว นี่เนาะทุกคน ปคใหญ่ สบายดีแล้วก็สวัสดี FC เมิดทุกคนที่เข้ามาติดตามและก็รับชม มื้อนี้คอยก็มาแก้คาอยู่พี่ป้าสาวผู้ไทน้อยมาแก้คาอยู่เซ่พี่ละมื้อนี้ก็ ไปเบิ่งน้ำเดียว ว่าชุบคอยแก้คาแล้วได้ปลาอยู่บ่เพิ่นเฮ็ดไปเด้ผู้ หน้าขากะ น้ำยี่แห้งปลาละ ลงมาเซ่นี่เห็นเด็กน้อยนะฮะ เด็กน้อยแข่งเฮ่อ ผู้ สองทีมผู้ เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งก่อน พร้อมเดียวเนาะพร้อมเดียวเนาะ หลังสิแก้ขานะฮะเห็นเด็กน้อยเพิ่นชงเฮ่อแข่งเดียว ผู้4 ต่อ 4เรียมสองลำกำลังขึ้นไป นี่ตอนนี้กำลังเวโห ทีมฝั่งนี่กินเมื่อกี้นี่ทีมแดงนี่ โอ้ทีม เอเพิ่นเป็นนายโหผู้ <laughs> เอามาเบิ่งรอบนี้เพิ่นว่าแก้โตไหมเพิ่นเอา รอบกินนี้ไปกินเขา เด้อถ้าฟังเสียงเด้อ เต็มไม่พ่าย ช้ำเดียวเลยเอาไป ไปแล้ว พร้อมเดียวพร้อมเดียว พร้อมเดียวพร้อมเดียว ไป ลุยลุย เฮ็ดมานี่ เป็นไง โอ้ สื่อสีทีมเลยชนะกินนี่นะ
โอ้เดี๋ยว
ฮะ เสมอ โอ้เพิ่นเอาเสมอเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวเพิ่นแก้โตไหมเพิ่นเอา ยังมีห้อม โอเคมาแก้ขาคือเก้าวันนี้ เพิ่งมาถึงค้างอันนี้
เบิก เอาเบิก เบิก เอาเบิก
มาลุ้นน้ำเดียว คือเสียงมิจิลีอยู่
ชอด บ้าไปชอดบ้านไปชอดบ้านไปชอด
เห็นแล้วเห็นแล้วปลาเค็งปลาเค็ง
บันนั่นก็เหตุ นี่ นะ ป่ารถแม่เจ้า ป่ารถแม่น่ะซ้อมเลย
พุ่นเพิ่นกับพ่อเพิ่นผู้ ปลาเพิ่นนี่
เรีย
ปลารุ่นแล้ว แม่นมันละดองเขาปลาจ้ะนั่นน่ะ
สีดองก็
สบายดี FC ได้ไหม
อะไรนี่
แนมมึงพี่แนมมึงกล้องพี่ สบายดีนบจับดี นั่นเลยได้ละ
ได้แล้ว
สบายดีแล้วไหม
สบายดี
เจ้ามาประมาณนี้
มาแก่ขา
มาแก้ขา ได้บ่ปลานะ
ได้ปะ
เชื่อ
ดูของหัน
ปลาไปเลย
ปลาเข่ง
ปลาเข่ง เพื่อเป็นคนจับเอา
คอย
จับได้ป่ะเจ้ากะ
ได้เลย
เบียร์มันดองเขาปลา
ยาน
จะจับอีเด้อปลาเข่งเด้อ ดองเขาปลาดึงน้อยลิบเขาปลาฮานูอ๋อบีได้ได้
คอยกุ้งกุ้งกุ้ง กุ้ง
ปอดปูดนะฮะ ขาปูดเดินเลย แม่นมันหลูโมหันจะปลานะ
เดินมุ้ยออกให้ละ
ผู้ เอาปลาตองนะฮะ เป็นตาหางมัน ผู้ ปลาเค็งสุดลายเนาะนะฮะ โอเคบ่อนี้ก็บิได้ไปเลยบ่อนี้ เพราะว่าบ่อนี้น้ำมันจะแห้งแล้วบ่อนี้นะนี่มันเป็นอึกลึงอยู่ เป็นเชื่อตั้งแต่ย่ำน้ำลายเพิ่นละ ตอนนี้ก็น้ำน้อยๆนึงนะฮะไตจะเล่นจะเล่นจำนี้ เจอ นี่ ปลาเข่ง ปลาตอง ปลาแล้ว เดี๋ยวยังอีสองหลาง ไปตัวไม้ ปิงลายได้ละแถวนี้ได้ย่ำ อ๋อย้ำอ๋อย้ำอ๋อ ย้ำอ๋อ
ขาลุง ขาลุง โอ้ย
ตำไม้ละ ตำไม้ โอ้ออกมาจากป่า
คือกองเลยพ่อ
คือจะไม้แก๊สอยู่ฮะ
ผู้รักตีนก่อนเจ็บละ
ติดตาอยู่
มาน้อยมาน้อยมาน้อย
แก่ลงแก่ลง
พ่อมาป่ามากุ้งพ่อ มันโต๊ะตรงนี้ละ
ปลาน้อยปลาน้อยบ่เอา
นี่มันทำไม นี่ นี่พระน้อย พระน้อย
ไป
พระน้อยเอา
อีหลังนึงอยู่เตอพุ่นละบัดนี้
เติมอีก
อยู่แคมตะพังพุ่น อันนี้แล้วนะ ดีนี่จ้ะ
พัน
มาเลย โอ้เหมือนมีแกะขาเลย เอ้าคือมีจิรีอยู่
บอกค่ะ
ไม่ได้ยินเสียงดองเลย
ไปแล้วไปแล้ว
เจอปลาแล้ว
โอ้โห
คือตัวน้อย เราเรียกน้อย
เอา
โอ้ตัวนี้ขาน้อยตัวนี้
จริงละ
ยังมีเชิงอยู่
เอาไปล้างน้ำเนี่ย ไปเลย
ผุดได้
โอ้ตัวไหนตัวไหนตัวไหน
ยัง
ตัวไหนเหรอตัวน้อยได้เลย
จับไปได้น้อยเป็นปลารถแล้วปลารถแล้ว ปลารถนี่ทุกคน
รถเร็ว
ปลารถตัวใหญ่เติมเนี่ยนี่
รถเร็ว เดี๋ยวตัวน้อยนะ เดี๋ยว
อ่ะ
เอาไปล้างดีกว่า
เราก็ โอ้ขากับปลารอดออกก็ได้แบบนี้ ปืดปืดปืด ปลาตองปลาตอง โอ้เห็นอยู่เห็นอยู่
ตัวกำลัง หาน้อยอยู่ ไปแล้ว ไล่เลยค่ะ
โอ้ปลาโคใหญ่ปลาโคใหญ่ปลาโคใหญ่โอ้ปลาโคใหญ่เห็นแล้วเห็นแล้ว
บอกคนไหนบอกคนไหนบอกคนไหน
<laughs> นี่นี่นี่ ไม่จะกลับเด้อ มันไปได้ นะทุกคน สมอยอยู่นะครับปลานะครับ ปลาโคตัวใหญ่ได้ ใหญ่เติมนะครับ นี่
เอาสนิง
นี่ปลาโคตัวใหญ่นี่
ไม่เต็งยมุนละ
เย้เย้เย้โอ้โอ้โอ้เจอนั่นละ
เต็งขาจะมุนละ
จับโนฮอนด้าได้บ่
ยังมีได้เนี่ย
โอ้แรงอยู่แล้ว
เห็นไหม
เจ็ดเจ็ด โอ้แรงแล้วเนาะ
ไปทางนี้เลย
เจ็ด
มาก่อนแล้วมึง เอา
ระวังได้ระวังดูดมือได้
น่ะดนทำไมอยู่ทำตีนนี่
น่า ขอบ่ได้อยู่ในขานี่เฉยๆต้อง
แกงนำเลย ปะนำ
หมดแล้ว หมดแล้ว นี่เนาะทุกคน ปขอใหญ่เติบนะนี่ โอ้ได้สองตัวจ้ะนะ
กลัว โอ้ย
โอ้ปลาตองก็ปลาคอสองตัวเท่านั้นอยู่นี่ แต่ตัวใหญ่
จะบูออกแล้ว
<laughs> ขากะ
บูออกแล้ว มันล้างจะดีผัด ใหญ่
เอา
แม่งไข่หืออยู่
ไผ่เหิน ดัง
จะมาขอโทษง่ายเลย
ผาอยู่ผานั่นเลย ผาแต่เก่า พอเอานี่
พายไม่รอดนั่นนะ
ผาห้า ผาแน่
ตัวเงี้ยงเจ๊งนะเนาะ
เงี้ยงกุ๊กพักเล็ก กับหน้าของโสด พอยิงย้ายลงมาเติม
นี่ละ ขาจะดีจะได้ปลาละนี่ได้ปลาหลายกว่านี้อยู่เด้อ อันนี้ฮักมันละขากันนะนี่ ปีปลายละขานี่ เฉยอยู่ภายพูดเติงนะ จับไม่ได้ เอ้ยอย่าดิ้นน้ำก็ได้เด้อ
พักมองฮักแวว
ไม่ป่าไปนะ
เฮ็ดเพื่อปุ่มน้ำตะหึงแล้วบ่น่ะล่ะ จะปุ่มน้ำตะหึงละ เบิ่งดูหันน่ะดาอย่าเอาเพิ่มมันเอาลงนะ
เบิ่งไปเบิ่ง มาเบิ่งดิ
แก่ขาแล้วสามลางแล้วบัดนี้ มาเบิ่งปลาเฮาพ่อได้เจียวพ่อได้แกงอยู่บ่ หลายอยู่หลายอยู่ โอเคบัดนี้ก็เมื่อก่อนบัดนี้เมื่อหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนเพลงแล้วตอนนี้ก็ พอเรื่องน้ำนี่คักขนาด ลิ้นมืดมือก็ได้สาวผู้ไทยน้อยเพิ่น ระวังเด้อย่างไปผู้เดียวนะ ตายน้ำได้ ไปยะ ดึงขึ้นแน่ชงเนี่ยเห็นก้นแล้วนะ
แนะนำค่ะ
เพ่งแอวจะบอกนะน้ำนะ
ข้อไอ้ไหน
ฮุกนานะ ก็มีแต่ขี้ดินทั้งนั้น มาขึ้นขึ้นพอแล้ว ขึ้นพอพอพอดินน้ำนะ เอาไม่โมกจ้ะนะ อย่าให้ล้มไม่ได้แบบนี้ได้ จะดีดีขึ้นขึ้น โอ้แล้วสาวนี่ล้างกระโตจะดีละ ล้างกระโตจะดี เอาโมกนะ
แห้งครับ
คอยขึ้นเด้อล้มไม่ได้ ไป
ยังไม่แห้ง
มีแห้ง คอยขึ้นเด้อ ขึ้นแล้วไหม
เขาจะของแม่ เขาแม่มาเคยตัว
ไป คอยเยอะเข้าแล้วได้
ช่องทะเล เอาช่องทะเล เช้าก่อน
ขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นไปแล้วไหม
ชูเบะชูเบะ
โอเค ลงเชียเปะเชียเปะนี่แหละเจ้านะ เพื่อให้เจ้าลง เพื่อให้เจ้าลงน้ำนะ
ก็ลงก็ดี
ลงเชียเปะชงเปะนี่แหละ ผู้สลดอดบิดาแล้วกินก้อนแล้วสลดกินไปเลย
โท
ตำโท แม่นบ่ตำโทก็เด้อนี่
ก็คือปนปลา
สลดเพิ่นหากมาแต่ห้องเฮน โอ้ยจะแกงเอาได้ปลานี่ แกงชะมะโบก แกงปลาชะมะโบก
นี่ตอนโบปลาแล้ว
ปลาอยู่พื้นพู
พันโล โอ้โหมัน
มาทุกคนกินข้าวเทงน้ำเดียวเด้อ
เอาเกลือด้วยนะลูกเกลือด้วย
เจ้าผู้ได้น้อยควานตอนแล้วพู
เกลือไป โอ้ก็มักปลาลาด มักปลาลาด
ปลาอันนี้แหละ เพราะกระดอกเห็ดนี้
มาถ้าเกลือแล้ว
เนาะส่วน FC กินน้ำมันไม่ล่ะ ข้าวนะ มาเด้อกินข้าวน้ำเดียวอันนี้ แซ่บบ่ แซ่บบ่ โดยหรอบ่ แซ่บบ่ แซ่บ ปู
โบกเยอะ
ผู้ควานตะตอนชาวผู้ไทยน้อย เฮ็ดเพิ่นอันนั้นล่ะ
ทอด
ปลาสองสามโตพุ่นนะหาคโลคโลอยู่
น่าหางมัน โอ้เจ้าป่าลายนั่นน่ะ
โอเคบัดนี้ก็หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วก็ชุมก้อยก็สิได้พักผ่อนจักหน่อย เดี๋ยวสิได้ลงเกี่ยวข้าวตอนแลงก็ โอเค นั่นเด้อ เอาไปได้น้อย เกี่ยวไปเจ้าก็ตอนแรกนะเกี่ยวข้าวนะ
เกี่ยวละ
เกี่ยวเป็นละ เลยโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็ขอขอบใจหลายๆที่เบิ่งคลิปคอยตั้งแต่ต้นจนจบผู้เฮามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คอยเฮ็ดคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันใหม่บ๊ายบายได้ไหม
บ๊ายบาย